ถ้าการโกหกเป็นโอลิมปิก อียานคงเป็นแชมป์ซุปเปอร์เหรียญทองไปแล้ว เพราะว่ามันโกหกได้ทุกเรื่อง โกหกได้ทุกอย่าง เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่เรื่องโตก็โกหก และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องของสันดานชอบปั้นน้ำเป็นตัวโกหกของมัน ย้อนไปนะคะ เมื่อครั้งที่ทนายตั้มเทชัยพลแล้ว และช่วงนั้นมันกำลังเข้าหาบักแต เพื่อพยายามเป็นวงในกับสาวิตรี มันโกหกว่าลาเต้ส่งรูปนุ่งน้อยห่มน้อย ไปให้รัชพล เพื่ออยากได้ข้อมูลแฉทนายตั้ม และยานยังทำคลิปเล่าเป็นตุเป็นตะ ทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยสักนิด ว่าลาเต้ส่งรูปสยิวให้ทนายรัชพล มันตอแหลจนครบ8 นาที เมื่อวานไอซอได้เข้าไปถามเรื่องนี้กับทนายรัชพล ทนายรัชพลตอบชัดแล้วว่า ไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามที่อียานมันโกหกเลย <laughs> สันดานขี้โกหกมันไว้ใจไม่ได้หรอกค่ะ ถึงมันจะโกหกไว้นานแค่ไหน แต่มันก็ต้องถูกตบหน้าด้วยความจริง คนที่โกหกตอแหลอยู่เป็นนิจ จะกี่เดือนกี่ปี มันก็เลิกสันดานขี้โกหกไม่ได้หรอกค่ะ ตำหน้าผากไว้เลย อีเพนจันไล อีแก่เลี้ยงแกะ ไปชมที่มันโกหกไว้กันค่ะ
คลิป ที่ต่อเนื่องถ้าคงจำได้วันก่อนดิฉันเอานายเจ้าปู่มาพูดว่าเขา เล่าว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพหลุดที่พวกเราได้มาเพราะว่าทนายกลุ่มทนายหนุ่มของเราบางคนเนี่ยไป เหมือนกับ sex phone ไปแชทกับ ไปคุย phone in กับ ลาเต้แล้วก็มีการขอให้ลาเต้นุ่งน้อยห่มน้อยถ่ายให้ดูลาเต้ก็เลยส่งก็เลยถ่ายรูปนี้แล้วทางฝ่ายทนายของเราซึ่งเขาระบุไม่ได้ระบุชื่อชัดเจนแต่บอกแล้วทำให้เข้าใจว่าคือทนายรัชพลกับทนายเจมส์ก็แคปหน้าจอไว้แล้วเอาให้อีฉันมาเผยแพร่มาเปิดโปงลาเต้ซึ่งจริงๆภาพนี้ที่เราได้มาจากเพจของลาเต้เองไม่ได้มีใครส่งไม่ได้มีทนายหนุ่มคนไหนส่งหลังไมค์มาให้ดิฉัน แต่เรื่องนี้ทุกครั้งที่ดิฉันจะทำอะไรดิฉันจะต้อง recheck เสมอก็เลยไปคุยกับทนายตั้มถามทนายตั้มว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นมีคนเขาบอกว่าทนายรัชพลกับทนายเจมส์เนี่ยไป sex phone กับลาเต้แล้วก็ขอดูภาพอุ้มนุ่งน้อยห่มน้อยก็เลยมีภาพนี้ออกมาแล้วทนายสองคนนั้นก็แคปมาให้อีฉัน แคปมาให้ป้าเปิดโปงลาเต้ทนายตั้มก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปต่อในกลุ่มแชทไลน์ของกลุ่มทนายนะครับป้าจะได้รู้ว่าเหตุการณ์จริงเป็นยังไงฉันก็ตอบไปว่าตามสบายเลยค่ะที่มาถามก็คืออยากรู้ความจริงว่าตกลงมันคืออะไรทนายเจมส์พอเห็นภาพก็บอกเลยว่าเฮ้ยคนนี้ใครมันทำให้รู้ว่าทนายเจมส์ไม่รู้จักไม่เคยเจอภาพนี้หรอกที่เจ้าปู่บอกว่ามีการไป sex phone กับทนายเจมส์คงไม่จริงแล้วล่ะแต่ทนายรัชพลเขาเคยเห็นภาพนี้เขาก็เล่าขึ้นมาว่าจริงเคยมีคนส่งภาพนี้มาให้ผมเขาส่งมาให้และพยายามจะคุยกับผมแต่ผมไม่ได้สนใจเพราะรู้ว่าที่เขามาคุยมาถามนี่ก็พยายามจะถามเรื่องเงินค่าจ้างทนายที่ทนายตั้มได้รับผมก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ต่อเรื่องต่อราวแต่ภาพนี้ผมเคยเห็น ลาเต้ส่งมาให้ผมจริงๆดิฉันนี่ขำกากเลยอ่ะเพราะว่าพอไปประกอบกับที่ช่วงหนึ่งลาเต้เนี่ยขึ้นไลฟ์แล้วออกมาพูดว่ามีพวกทนายหนุ่มหลังไมค์มาจีบเขาแต่เขาไม่สนใจอย่างนี้จริงๆลาเต้ถ่ายภาพวาบวิวของตัวเอง แล้วส่งไปหลังไมค์ให้ทนายรัชพลพยายามจะขอคุยกับทนายรัชพลแต่ทนายรัชพลไม่ได้ตอบอะไร ยังไงด้วย นี่เป็นความอุบาทชาติชั่ว ของไอ้พวกวงแหวนรอบนอก ที่ช่วยเหลือจำเลยเขาเป็นกันแบบนี้ค่ะและคุณคิดหรือว่าเขามีนิสัยแบบนี้เขาจะช่วยคนดีๆเหรอ นี่ลาเต้ขนาดโดนถล่มโดนด่าโดนเจ้าปู่ด่าขนาดนี้ก็ยังพยายามไปเลียไข่เลียแขนเพราะลาเต้รู้ว่าถ้าลาเต้ กล้าออกมาอย่างมุนีคือกล้ามาชนกับจำเลยสองผัวเมียจะไม่เหลืออะไรเลยเขาจะไม่มีฐานอะไรเลยเพราะถูกเปิดจนหมดถูกเปิดยิ่งกว่าภาพนี้แต่ว่าไปภาพนี้มันยังมีกางเกงในยังมียกทรงมีอะไรที่ปิดบังอยู่ แต่ลาเต้ตอนนี้ที่ถูกเปิดเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยจริงๆค่ะแต่จริง
ฟังอียันมันตอแหลแล้วเราไปฟังคำตอบจากทนายรัชพลกันค่ะ
คุณผมซอยยังไม่ตายถามว่า ทนายถามหน่อยเมื่อก่อนเคยมียูทูบเบอร์หน้ากากส่งรูปเสียวให้ทนายไหมคะ ไม่มีนะครับไม่มีใครส่งรูปเสียวมาให้อยากดูเหมือนกันส่งมาหน่อยดิ หยอกนะครับหยอก นะฮะ คุณวรภาสวัสดีครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นไว้เฮ้ยผมต้องมาอ่านอีกเครื่องนึง งงใจจริงๆแต่ไม่เป็นไรหรอกนะ อ่านอีกเครื่องก็อ่านอีกเครื่องเอา ไว้โกหกอีกแล้วปอบ ไม่รู้ดินะใครตีใครบ้างผมก็ตามไม่ทันเนี่ยนะ วันๆนี่แบบโอ้โห <coughs> มีเรื่องทุกวันน่ะนะครับ ช่องพี่นาทีโอ้โหด่วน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 ทุกวันอะไรของเขา <laughs> นะครับ คุณบุญชูสวัสดีครับ พี่ทนายอยากได้รูปเสียวเหรอครับเอาตรงๆนะรูปเสียวเนี่ยนะครับผมอยู่เฉยๆมันก็มีไลน์กลุ่มเพื่อนเนี่ยนะครับเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยผมก็มีไลน์กลุ่มไว้คุยกัน ทั่วๆไปอ่ะ ไอ้รูปเสียวนี่เยอะมากเลยนะครับ เอาตามตรงอ่ะมันก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับมี เต็มไปหมดเลยเนาะ คนใส่หน้ากาก โอ้ผมไม่ต้องดูคนใส่หน้ากากก็ได้คนอื่นก็มีเยอะแยะแล้วเนี่ยนะครับส่งมากันทุกวัน นะ ผมไม่ได้เปิดดูทุกอันหรอกนะครับ บางอันผ่านๆบางอันอยู่ในห้องประชุมคนเต็มไปหมดเลยเปิดมาเสียงดังโอ้โห อายเขาอีกนะครับ เดี๋ยวนี้มันหาไม่ยากนะครับมันเข้าถึงง่าย สมัยก่อนเนี่ย <laughs> เด็กๆนี่ต้องไปเดินจตุจักรนะ จตุจักรก็จะมีขายเนี่ยนะครับเล่มละ10 บาท15 บาทหาซื้อยากนะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเดินจตุจักรถึงจะหาซื้อได้นะครับ คุณผมซอบอกว่าเมื่อก่อน ยูทูบเบอร์ใส่หน้ากากส่งชุดว่ายน้ำให้เพื่อให้แฉทนายตั้ม ไม่มีนะ ใครจะมาใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ ไม่มีหรอกนะครับ แล้วผมจะไปแฉอะไรทนายตั้ม ผมก็ไม่ เขาก็ไม่ได้มีอะไรให้แฉนะ จะมีอะไรให้แฉไม่เห็นมีอะไรให้แฉเลย นะ ทนายตั้มมีอะไรให้แฉ ก็ไม่มีอ่ะเราก็เห็นกันเท่าที่เห็นตามข่าวแหละ นะครับ
ว้าย อียาน อีขี้โกหก โกหกได้ทุกเรื่อง จังไรได้ทุกอย่าง แต่งเรื่องราวใส่ร้ายคนอื่น พูดโกหกไม่มีความละอาย หน้าหนากว่าข้อศอกหมาใน ปั๊มหน้าผากมันไว้ว่า มันคืออีขี้โกหก อีเพนจันไรเพชรอัปปี